แจ๊ส GK ปี 2000 ไมล์น้อยเพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้น ผ่อนอยู่ใน rate เบาๆ 7 ใบเทา เอาไหม มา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 ดูกันกับคันนี้เลย Honda Jazz 1,500 cc สำหรับคันนี้ได้ไมล์น้อย 50,000 โลเท่านั้น GK ปี 2020 ใหม่ๆกริบๆพร้อมใช้ ล้อแม็กสี่วงยางโยโกฮาม่าจัดให้ ในส่วนของด้านในภายในสวยๆ เกียร์ออโต้ขับสะดวกขับสบาย ใครกำลังตามหารถ 5 ประตูแฮชแบ็กเอาไว้ใช้จัดแจ๊ส GK คันนี้ไปได้เลย คุ้มค่าน่าใช้ ในส่วนของด้านในเบาะสามารถปรับได้ตามความอเนกประสงค์ ในส่วนของด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ด้านท้าย 2 จุดถอยจอดสะดวกสบาย เครื่องยนต์ VTEC พร้อมใช้ 5 ประตูแฮชแบ็กสีเทาจัดคันนี้ ในส่วนของด้านในเบาะสามารถปรับได้ตามความอเนกประสงค์ ใครกำลังตามหาแจ๊สเอาไว้ใช้ เบาะปรับได้แบบเรียบราบสบายๆ วางของวางสัมภาระด้านท้ายง่ายๆได้เลยผ่อนอยู่ใน rate 7ใบเทากับแจ๊สปีใหม่ๆ GK ปี 2020 ไมล์น้อยๆ 50,000 โลเท่านั้น ใครกำลังตามหารถ 5 ประตูแฮชแบ็กไว้ใช้ จัดคันนี้ไปได้เลยผ่อนอยู่ใน rate 7ใบเทา 419,000 บาท ไมล์50,000 โลจัดไป 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถดีพร้อมใบการันตีให้ถึงหน้าบ้านกับแจ๊ส GK ปี 20ผ่อน7ใบเทาเอาไว้ใช้งานจัดไปได้เลยลาพบกันนะคะ